สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งมิถุนายน สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์ จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันศุกร์รวมถึงเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีภาพอะไรให้ท่านเห็นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยออกไปในทิศทางที่ผสมผสานนะครับ ก็มีทั้งบวกทั้งลบ อย่างในเอเชียเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นรุนแรงอะไรกันมาก ไอ้ที่ปรับลดก็เอ่อปรับลบนะครับ ก็ไม่ได้ลบอะไรแรงนะครับ ยุโรปก็เริ่มมีการลดลง ยุโรปเนี่ยมันบวกมาแรงนะครับ หลายวันติดกัน มันก็ต้องมีการเอ่อปรับฐานบ้างนะครับ ส่วนสหรัฐเนี่ย ก็เรียกว่าได้ว่าผันผวนนะครับ เปิดมาก็ติดลบไป ร้อยสองร้อย แต่สุดท้ายก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาจน จนดัชนีดาวโจนส์นะครับติดลบเล็กน้อย ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับตัว NASDAQ หนึ่งร้อย เนี่ยบวกกันได้ค่อนข้างดี นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนิดนึงว่าเมื่อเดือนพฤษภาพฤษภาคมที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เมื่อตอนที่กำลังจะเข้าเดือนพฤษภาคมเนี่ย เอ่อมันก็ เริ่มมีคำว่า Sell in May ดังอยู่ในตลาดอยู่พอสมควรนะครับ เนื่องจาก โดยสถานการณ์ปกติแล้วอ่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมส่วนใหญ่ตลาดหุ้นเนี่ยมันชอบปรับตัวลดลงนะฮะ แล้วก็ประกอบกับปีนี้เนี่ยเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมีการฟื้นตัวที่แรงมากๆนะครับจากที่ปรับตัวลดลงแรงในเดือนมีนาคม มันก็เลยเอ่อเริ่มมีความกังวลที่ว่าเอ๊ะเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะว่าหุ้นมันอาจจะมีการย่อตัวลงมาหลังจากที่ฟื้นตัวได้ดีมากในเมษายน แต่สรุปแล้วนะครับ ภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย ก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อจากเมื่อเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ ปัจจัยสำคัญเลยเนี่ยมันมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับที่มันดีขึ้นต่อเนื่อง ส่งผลให้ประเทศต่างๆเนี่ยมันมีการเปิดเมืองมีการคลายมาตรการล็อกดาวน์ ประเทศเศรษฐกิจสำคัญที่สุดของโลกนะครับอย่างสหรัฐก็เปิดเมืองครบแล้วทั้งห้าสิบรัฐนะครับในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ญี่ปุ่นก็ได้ยกเลิกภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศ โดยจังหวัดอย่างโตเกียวแล้วก็จังหวัดรอบข้างรวมถึงฮอกไกโด ก็ยกเลิกภาวะฉุกเฉินในวันวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ทั้งประเทศเนี่ย ยกเลิกภาวะฉุกเฉินไปทั้งหมด ด้านยุโรปก็มีการเปิดเมืองตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษามาถึงต้นเดือนพฤษภา แล้วก็มีการคลายมาตรการอย่างต่อเนื่องจนล่าสุดเนี่ยประเทศอย่างสเปนก็วางแผนที่จะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับเข้ามาในประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเขาคาดว่าน่าจะเริ่มในเดือนกรกฎาคม ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยตัวประธานเฟดคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ที่ชื่อว่า sixty Minutes นะครับของช่อง ซี บี เอส โดยมีใจความสำคัญว่าตัวเขาเนี่ยเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะไม่เข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างรุนแรงเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วง ทศวรรษปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ โดยเขาเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นได้อย่างแน่นอน และจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้เร็วเนี่ย นอกจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่นะครับที่ทั้งสหรัฐก็ออกแล้วก็เศรษฐกิจประเทศเศรษฐกิจสำคัญอย่างยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นจีนอะไรเงี้ยก็ออกมาเนี่ย ก็คือการพัฒนาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ วัคซีนเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้ คือถ้ามีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพเมื่อไหร่เนี่ยความเชื่อมั่นมันก็จะกลับมาได้เร็วขึ้น ซึ่งณตอนนี้เนี่ยการคาดการณ์ของตลาดแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคาดว่า วัคซีนน่าจะออกมาได้ในช่วง ไตรมาสสุดท้ายของปี ก็ เราก็ได้แต่ภาวนาให้มันออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เร็วกว่านั้นได้ยิ่งดีนะครับ ในช่วงในท้ายของเดือนเนี่ยเราก็เริ่มเห็นตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัว ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับตัวแรกก็คือตัวเลขความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะฮะถัดมาก็เป็นตัวยอดขายบ้านใหม่ ที่เพิ่มมากขึ้นกว่าที่ตลาดคาดไว้พอสมควร แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือความคืบหน้าของการพัฒนาวัคซีน บริษัทอย่าง Moderna Gilead นะครับแล้วก็ Novavax ได้มีการรายงานเกี่ยวกับความคืบหน้าของการพัฒนาวัคซีนของบริษัทรวมถึงผลการทดลองที่ได้ทดลองกับคนไข้จริงๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่อย่างที่คาดหวัง แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าเราก้าวไปข้างหน้า ภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับที่นักลงทุนให้ความสนใจเนี่ยดัชนีที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นดีที่สุดเลยสำหรับเดือนพฤษภาคมก็คือ ดัชนีนิเคอิของญี่ปุ่นนะฮะโดยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ดัค ของเยอรมนีปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสามก็คือ NASDAQ หนึ่งร้อยของสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีที่ติดลบก็มีเช่นกันนะครับก็คือฮั่งเส็งลบไปประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี เอส ไอ สามร้อยของจีนเนี่ยลบไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของฮ่องกงนะครับที่ปรับตัวลดลงเนี่ยหลักๆเลยก็คือมาจากเรื่องแบบ ที่จีนเนี่ย จะออกไอ้ตัวกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติต่อฮ่องกงนะครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย มันก็มีความความตึงเครียดในเรื่องแบบเอ่อสงครามการค้าหรืออะไรประมาณนี้ด้วยที่แบบ ตลาดกังวลว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะยกระดับแบบความตึงเครียดของสงครามการค้าขึ้นมาอีกหรืออะไรเงี้ย ต่อเนื่องมาจนเรื่องกฎหมายความมั่นคงมาเลยทำให้ดัชนีฮั่งเซ็งของฮ่องกงเนี่ย ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรง ส่วนจีนเนี่ยลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าอันนี้ผมเฉยๆนะครับเพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าจีนฟื้นไม่แรงก็จริงแต่ตอนเดือนมีนาคมที่ตลาดหุ้นทั่วโลกลงกันหนักๆนะครับจีนก็ไม่ได้ลงแรงอะไรเลย นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดหุ้นจีนถือว่าเคลื่อนไหวค่อนข้างน้อยสำหรับปีนี้ นะครับ ตลาดหุ้นไทยก็ยังมีการฟื้นตัวด้วยเช่นกันสำหรับเดือนพฤษภาคมก็บวกขึ้นมาได้ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับ ภาพรวมของเดือนพฤษภาคมตลาดหุ้นทั่วโลกถือว่ายังมีการฟื้นตัวต่อที่ดีนะครับ สรุปแล้ว Sell in May ไม่มีนะฮะสำหรับปีนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเรามาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นทั่วโลกกันนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐ อย่างที่เรียนไปในตอนต้นนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย เปิดมานี่ติดลบไปเลยอย่างดาวโจนส์เนี่ยลบไปถึงมากกว่าสามร้อยห้าสิบจุดแต่ก็มีการฟื้นตัวได้ต่อเนื่อง พอประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยออกมาเผยถึงมาตรการตอบโต้จีนนะครับที่ได้ออกกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติต่อฮ่องกงด้วย โดยมีแผนที่ยกเลิกสิทธิพิเศษด้านการค้ากับฮ่องกงนะครับแต่ว่าตัวประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ไม่ได้พูดเจาะจงไปในรายละเอียดว่าจะทำอะไร แล้วก็ไม่ได้ไปแตะในเรื่องข้อตกลงทางการค้าระยะที่หนึ่งด้วย มันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยตอบรับในเชิงบวกนะครับ ดัชนีหุ้นก็มีการฟื้นตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ หนึ่งร้อย ปิดในแดนบวก ดาวโจนส์ ลบนิดหน่อยนะครับลบแค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วน NASDAQ เนี่ย NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยบวกไปถึง หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเกือบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พวกหุ้นเทคโนโลยีและหุ้น Healthcare เนี่ยฟื้นตัวกันได้ดีนะครับ ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยปิดที่ระดับ สามสิบห้าจุดสามสี่ เหรียญเลยทีเดียวปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับเดือนพฤษภาคม ถือว่าฟื้นตัวได้แรงมากๆนะฮะ ที่น่าสนใจก็คือ บริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันศุกร์เนี่ยบวกกันดีมากๆ Alibaba เนี่ยบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ เจ ดี ดอท คอม นี่บวกไป หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว NetEase ก็บวกไป สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าฟื้นตัวกันได้ดีนะครับ ก็พอความ กังวลหรือว่าความตึงเครียดอะไรต่างๆเนี่ย ดูลดลงนะครับตลาดหุ้นก็ตอบรับในเชิงค่อนข้างบวกนะครับเพราะตอนนี้สภาพคล่องมันค่อนข้างเยอะ นะฮะ ตลาดหุ้นในเอเชียก็ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวอะไรที่ น่าสนใจมากนักส่วนใหญ่ก็บวกลบกันเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไร ที่มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือที่ประเทศอินเดียนะครับดัชนีของตลาดหุ้นอินเดียเนี่ย บวกได้ค่อนข้างดีบวกขึ้นมาเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อนักลงทุนเนี่ยมีเขาเรียกว่าความคาดหวังต่อการประกาศ จี ดี พี ของอินเดียเนี่ย โดยมองว่า อาจจะไม่ได้ติดลบเยอะเอออยากเขาเรียกว่าไง ขยายตัวแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ ขยายตัวน้อยเหมือนที่ตลาดกังวลนะครับ ก็เลยมีการเข้ามาไล่ซื้อหุ้นเข้ามาอะไรกันอยู่เหมือนกันแล้วก็พอประมาณเวลาหนึ่งทุ่มของวันศุกร์เวลาตามประเทศไทยเนี่ยก็มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่ง ของอินเดียออกมาเป็นการเป็นตัวเลขที่เปรียบเทียบกับไตรมาสหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับโดยขยายตัวได้ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ว่าถ้ามองตั้งแต่แบบมีการเก็บตัวเลขตั้งแต่เก็บตัวเลขรายไตรมาสตั้งแต่ปี สองพันสี่ เนี่ย ไตรมาสล่าสุดนี่ถือเป็นไตรมาสที่ เศรษฐกิจอินเดียเนี่ยเติบโตน้อยที่สุดเลยนะครับ อินเดียนี่ก็หนักอยู่เหมือนกันนะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในอินเดียเนี่ย ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อต่อวันเนี่ยยังสูงในระดับแบบ หกพัน ถึง เจ็ดพัน รายต่อวันอยู่เลยนะครับก็ได้แต่เอาใจช่วยว่าขอให้อินเดียเนี่ย ควบคุมมาตรการต่างๆเลยได้เร็วขึ้นแล้วกันนะครับ ยุโรปก็ปรับตัวลดลงนะครับดัชนี Stoxx หกร้อยเนี่ยปรับตัวลดลงไปประมาณสัก หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่า ดัชนีของตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยบวกขึ้นมาถึงสี่วันติดต่อกันนะครับก็ต้องมีลบบ้างนะฮะ พวกหุ้นที่ฟื้นตัวได้แรงมากๆช่วงที่ผ่านมาอย่างพวกหุ้นยานยนต์หุ้นน้ำมันธนาคารท่องเที่ยวนะครับก็ปรับตัวลดลงแรงกันพอสมควร ส่วนหุ้นในกลุ่มเชิงรับอย่างพวกสินค้าอุปโภคบริโภคหรือค้าปลีกบางรายโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ขึ้นแรงอะไร มาที่ตลาดหุ้นสุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ถือว่าผันผวนอยู่เหมือนกันนะครับช่วงเช้าเนี่ยก็ปรับลดลงแล้วก็ลบไปถึงสิบจุดแต่ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาจนสุดท้ายเนี่ย ก็ปิดที่ระดับแบบบวกขึ้นมาได้ประมาณห้าจุด เมื่อวันศุกร์มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจตรงที่ว่าสบคนะครับก็ได้ ปรับลดเวลาเคอร์ฟิวลงมานะครับตอนนี้ก็เวลาเคอร์ฟิวก็กลายเป็นห้าทุ่มถึงตีสามแทนแล้วนะฮะเพื่อเพิ่มความสะดวกในการขนส่งข้ามจังหวัด พร้อมกับได้ขยายเวลาเปิดปิดห้างสรรพสินค้าเนี่ยจากเดิมนะฮะสองทุ่มตอนนี้เปลี่ยนเป็นสามทุ่มแทน รวมถึงยังได้พิจารณาให้เปิดร้านนวดไทยนะครับสปาแต่ยังยกเว้นการอบไอน้ำอะไรพวกนี้อยู่นะครับ แล้วก็อนุญาตให้โรงภาพยนตร์โรงหนังเนี่ยเปิดได้ด้วยแต่ว่าจำกัดผู้เข้าชมได้ไม่เกินสามร้อยคนต่อรอบ โดยจะเริ่มในวันที่หนึ่งมิถุนายนหรือวันนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวด้านบวกคือตอนนี้ภาพของไทยค่อนข้างชัดนะฮะว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย ค่อยๆฟื้นตัวฟื้นตัวได้มากขึ้นจริงๆนะครับ สำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์นะฮะหุ้นในกลุ่มค้าปลีกสื่อสารและโรงพยาบาลปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดี ส่วนหุ้นกลุ่มหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ธนาคารและอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยฟื้นตัวแรงนะครับก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรออกกันออกมาบ้าง นะฮะแต่ว่าในภาพรวมของเดือน พฤษภาคมนะครับตลาดหุ้นไทยก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะได้แถลงว่าจะมีการตัดสิทธิพิเศษทางภาษีหรือว่าการค้าอะไรต่างๆกับทางฮ่องกง แต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดแล้วก็ไม่ได้ไปแตะเรื่องเกี่ยวกับ ข้อตกลงทางการค้าระยะที่หนึ่งที่ได้เซ็นเอ่อที่ได้ลงนามกันไว้เมื่อช่วงเดือนมกราคม ข่าวนี้เนี่ยเป็นปัจจัยบวกนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรรุนแรงมากนะฮะ ประเด็นที่สองนะฮะก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรกันออกมาบ้างโดยเฉพาะหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากๆในช่วงที่ผ่านมาอย่างพวกหุ้นธนาคารหุ้นสายการบินโรงแรมแล้วก็น้ำมัน ก็ธรรมดานะครับขึ้นแรงต้องมีปรับฐานลงมาบ้าง ประเด็นสุดท้าย เดือนพฤษภาคมตลาดหุ้นส่วนใหญ่ก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อจากเดือนเมษายน โดยมีปัจจัยหลักก็คือการเปิดเมืองที่ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้น ไทยเองก็มีการปลดล็อกอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็มีการคลายมาตรการล็อกดาวน์ระยะที่สามแล้วและจะเริ่มในวันจันทร์ที่หนึ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ถือว่าสถานการณ์ต่างๆก็ดีขึ้นตามระยะเวลาที่ผ่านไปจริงๆนะครับก็ได้แต่หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ